เรามาทายดวงกันต่อสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุน หรือว่าราศีเมถุนนะครับ การทำนายนี้เราเน้นลัคนาเป็นหลักนะครับ ราศีเป็นรอง ถ้าใครเคยผูกดวงที่ใช้เวลาเกิดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ ลัคนาราศีได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เคยก็สามารถใช้ราศีแทนไปก่อนได้นะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวมิถุนเนี่ยจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของการงานการเงินนะครับ มาแล้วครับใบแรกนะครับ ชาวมิถุนได้ไพ่เดอะสตาร์มีโอกาสมีความหวังลอยเข้ามานะครับ ได้ไพ่ อัศวินถือไม้นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำงานต้องออก ตะลุยนะ ต้องออกตะลุยนะครับ ได้ไพ่ หนึ่งดาบอ่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับ แต่เราก็เป็นการฮึดสู้นะครับ เตรียมจะไขกุญแจแห่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ไพ่ สุดท้ายครับ คือไพ่ เด็กถือเหรียญอ่าเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเซตท่านที่เกิด ราศีมิถุนนะครับ ในด้านของการงานนั้นเนี่ย ชาวเมถุนเนี่ย ตอนนี้ท่านกำลัง รอคอยนะครับ รอคอยอย่างมีจุดมุ่งหวังว่าในเดือน กุมภาพันธ์นี้เนี่ยท่านมีโอกาสจะได้รับสิ่งที่ท่านปรารถนาในเรื่องของการงานนะครับ ใครที่กำลังรอคอยการ เรียกตัวทำงานนะครับ รอคอยการ ทำธุรกิจต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีโอกาสเข้ามานะครับ มันไม่ใช่เป็นการรอคอยแบบไม่มีความหวังนะ ดวงดาวแห่งความหวังเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามีไพ่เดอะสตาร์หลายท่านในช่วงการทำงานตรงเนี้ยท่านจะมีความรู้สึกเหมือนกับไปพักผ่อนด้วย คือทำงานด้วยมีความสุขด้วยนะครับ อ่าใบต่อมาครับ ได้ไพ่ <coughs> อัศวินถือไม้นะ ท่านมีความรู้สึกว่าความหวังมันมาแล้ว มันมีสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เรามุ่งหวังเนี่ยโผล่เข้ามาแล้วก็มีแนวโน้ม เราจะมีความกระตือรือร้นที่จะมุ่งทำการต่างๆให้ประสบความสำเร็จ อ่าออกมาแล้วครับ ควบม้าโจรทะยานนะ แต่การควบม้าตรงนี้เนี่ย มีความเชื่อมั่น มีความมั่นใจนะครับ ไม่ได้แบบรีบร้อนนะ เป็นการกระโดดลอดบ่วงไฟที่เรามีความมั่นใจนะครับ เพราะว่าเราเชื่อใจทั้งม้านะ แล้วก็เชื่อใจทั้งตัวเรา การทำงานต่างๆเหล่านี้ ท่านจะทำงานด้วยความมั่นใจนะครับ มีความ กระตือรือร้นที่จะทำให้มันสำเร็จไม่ใช่บุ่มบามนะ กระตือรือร้นนะครับ ไพ่หนึ่งดาบนะครับ สำหรับตรงนี้เราจะเห็นว่าจากหน้าไพ่เนี่ยเป็นไงครับ มีมี ลูกกุญแจ นะครับลูกกุญแจอยู่ข้างล่างแล้วก็มีรูกุญแจที่จะไขหมายถึงอะไรครับ การที่จะแก้ปัญหาต่างๆในเรื่องของการทำงานหรือการนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ท่านอาจจะต้องเติมเต็มบางสิ่งนะครับเราต้องไปคว้ากุญแจที่จะมาไข หรือแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วเราจะทำยังไงแก้ล่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองนะจริงๆตอนตอนนี้ตัวเรามีช่องทางมีโอกาสละเราถือกุญแจละเหลือเพียงแค่เราสอดกุญแจไปให้ตรงกับล็อกแล้วก็บิดซะฉะนั้นการทำงานต่างๆมันจะสำเร็จขึ้นได้จาก การที่เราใช้ทรัพยากรเดิมที่เรามีหรือสิ่งที่เรามีมาแก้ไขปัญหาได้นะครับเช่น ท่านอาจจะต้องการ หาในเรื่องของ ตลาดหรือกลุ่มลูกค้าใหม่ถ้าใครทำงานเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ลองดูว่าณปัจจุบันนี้เราอาจจะมีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักคุ้นเคยเราก็ขอรับติดต่อไปขอการช่วยเหลือสนับสนุนได้นะครับหรือบางทีเราอาจจะมีศักยภาพบางอย่างที่ เราเคยเป็นอ่ะนะเราอาจจะเคยเก่งเรื่องภาษาลืมไปแล้วลองทบทวนเรื่องความรู้เรื่องภาษาดูครับมันอาจจะทำให้เราทำงานแล้วประสบความสำเร็จและก้าวหน้าและเป็นไปตามที่เราฝันเอาไว้นะครับ บางอย่างเราอาจจะเคยเป็นแล้วแหละแต่เราไม่ได้ทบทวนเราลืมก็กลับมาทบทวนกลับมารื้อฟื้น ความรู้ใหม่นะอ่า มีโอกาสที่จะ มี ความสำเร็จ จากการที่เราติดต่อประสานงานกับคนอายุน้อยกว่าหรือเด็กๆนะครับหรือลูกน้องจะนำเอาโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้า ในเรื่องของความสำเร็จทางการงานเข้ามาให้เรา เช่นลูกน้อง ไปหาโปรเจกต์หรือลูกน้องอาจจะปิ๊งไอเดียพูดขึ้นมาในที่ประชุมเนี่ยลองสังเกตแล้วก็ลองจับใจความสำคัญที่เขาพูดดูนะครับถ้าใครเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับถ้าใครทำเกี่ยวกับรับราชการนะครับถ้ามีการทำเกี่ยวข้องกับ คนอายุน้อยกว่าก็ลองดูนะครับว่าเขาอาจจะนำความสำเร็จมาให้เราก็ได้นะได้ไพ่เด็กถือเหรียญมีเด็กคอยหยิบยื่นโอกาส หรือหยิบยื่นอะไรที่เป็นรูปธรรมมาให้เราหรือบางคนอาจจะได้ของที่ระลึกจากเด็กๆก็ได้นะครับสำหรับชาวมิถุนนะอ่าเรามาดูเรื่องของการเงินกันต่อ นะฮะการเงินเนี่ย ท่านมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงานนะครับก็จะมีการเอ่อเรียกได้ว่าใช้เงินไปเพื่อเติมเต็มความฝันนะครับเติมเต็มความสำเร็จนะการกระทำอะไรบางอย่างเนี่ยบางครั้งก็ต้องยอมรับว่ามันต้องลงทุนนะครับจะไป จ่ายเงินเสียเงินเสียทองเพื่อซื้อคอร์สเรียนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับสำหรับชาวมิถุนนะครับเรียนภาษาเรียนอะไรพวกนี้ได้เรียน บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เรา ชอบแต่มันไม่ใช่ ฐานความรู้เดิมของเราก็ได้นะครับเช่นบางคนเนี่ย เก่งเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับแต่เราอยากจะลองไปเรียนทำอาหารดูก็ลองก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่ในใจเนี่ยลองทำเลยงานเสริมก็ได้อะไรก็ได้นะครับและที่สำคัญครับ ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ มันให้ โชคเกี่ยวกับการเงินถ้าท่านเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่า นะครับก็ลองดูนะครับว่าถ้าเราจะทำธุรกิจหรือรายได้เสริมแล้วมันเกี่ยวข้องกับเด็ก เยาวชนหรือคนอายุน้อยกว่าหรือลูกน้องก็ได้นะครับก็จะนำโชคลาภมาให้เรานะครับถ้ามีโอกาส นะครับก็ลองไปเสริมดวงด้วยการทำบุญให้กับเด็กยากจนผู้ยากไร้ก็ได้นะครับก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวมิถุนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ สวัสดีครับ